การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีนโยบายนะคะเอาสายไฟลงดินค่ะที่พิษณุโลกล่าสุดเรามีบรรยากาศภาพเอาสายไฟหรือว่าเสาไฟต้นสุดท้ายลงดินเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือบรรยากาศที่คุณสุทธิพงษ์จุนเจริญค่ะปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีรวมทั้งดรมงคลตรีกิจจานนท์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินโครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายเหนือดินเป็นระบบเคเบิลใต้ดินค่ะแถวแถวสี่แยกวัดคูหาสวรรค์เพื่อสนับสนุนและปรับปรุงภูมิทัศน์โครงการพัฒนาและฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำคูเมืองของพิษณุโลกเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ
ก็จะมีการรื้อถอนเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายนะครับซึ่งจะทำให้ภูมิทัศน์ของจังหวัดพิษณุโลกเป็นจังหวัดที่สวยงามนะครับปลอดภัยเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับทางวัฒนธรรมนะครับทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการทำให้ประชาชนมีความปลอดภัยในการสัญจรด้วยครับ
โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการปรับปรุงระบบจำหน่ายเหนือดินเป็นเคเบิลใต้ดินตั้งแต่ แปด ธันวาคมปีที่แล้วนะคะจนถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมปีนี้ค่ะบริเวณสี่แยกวัดคูหาสวรรค์พิษณุโลกระยะเวลาระยะทางรวมทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบห้า เมตรค่ะโดยในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาดำเนินการถอนเสาไฟแรงสูงต้นสุดท้ายแถวแถวสี่แยกวัดคูหาสวรรค์เพื่อความปลอดภัยแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมาตามภาพนี้เลยนะคะและ PEA มีแผนดำเนินการปรับปรุงระบบจำหน่ายเป็นเคเบิลใต้ดินในพื้นที่พิษณุโลกระยะทางรวม สาม กิโลเมตรได้แก่ถนนบรมไตรโลกนาถถนนพุทธบูชาถนนพญาลิไทยถนนเอกาทศรสและถนนมหาธรรมราชาอีกด้วยค่ะ
ครับผม